สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยมปู่กันนะคะ มาช่วยตัดหญ้าให้ปู่แล้วก็รดน้ำดอกไม้ด้วย ดอกไม้ตายหมดแล้ว เหลือแต่ต้นไม้ ดูสิ สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป๊าป๊า
สวัสดีครับ
ดูปู่ก่อน ปู่ Alberto นะคะ ท่านเสียตั้งแต่ฟาเบียวยังไม่เกิดแล้วล่ะ ตอนแรกว่าจะ อะไรอ่ะ จองเป็นที่ตึกอะค่ะ แต่ว่ามันไม่มีที่ก็เลย ได้มาตรงนี้ ที่ตรงนี้อยู่ไกลบ้านพอสมควรค่ะ นานๆถึงจะพากันมาทีนึง ร้อนมาก Pure sunda cosa lo. Pure l'albero capace di tagliare. Attento ระวังด้วยลูก เก่งมากครับ ร้อนจังอะ แม่ไปเอาน้ำไหมมา Vado prendere acqua
แล้ว
เดี๋ยวไปเอาน้ำมา ไว้รดต้นไม้ก่อนนะ แม่ไม่ไหวละ แดดแรงมากค่ะ ปล่อยให้สองพ่อลูกเขา อะไรอะทำต่อให้เสร็จ หนีมาอยู่รถแล้วแม่ สุสานที่นี่เขาไม่น่ากลัวบอกว่า ถึงจะมี ร่าง ผู้เสียชีวิตเขาอยู่ข้างใต้แต่ไม่ได้รู้สึกว่าจะกลัวอะไร ไม่เหมือนกับ สุสานที่บ้านเราอ่ะ สุสานบ้านเราคือเวลาเข้าไปแล้ว รู้สึกขนลุกอะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าความเชื่อด้วยมั้งเนาะ เข้าลูกไปเอาน้ำ หมดแล้ว
Strega.
เอา ตากราดตาบูเลย ตรงข้างหลังมีป้ายรถเมล์ด้วยนะคะรถเมล์ผ่านด้วยแต่ว่า นานๆถึงจะมาทีนึงไม่รู้วันหนึ่งมีกี่รอบนะแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นสุสานหมดเลยค่ะข้างล่างนี้เนาะแล้วก็มีต้นไม้ร่มรื่นอยู่ส่วนข้างหลังฝั่งตรงนู้นน่ะ ข้างบนน่ะนะคะจะเป็นที่เป็นตึกค่ะ เยอะเหมือนกันตะกี้ก็ไปเยี่ยมย่าทวดมา ไปอะไรไปเปลี่ยนดอกไม้ให้ท่าน นี่เป็นป่า เปลี่ยนอะไรอะหลอดไฟแบตเตอรี่ให้ปู่ด้วย เพราะว่าตรงนี้ไม่มีไฟฟ้านะคะ ต้องใช้แบตเตอรี่ ตรงที่ย่าอยู่มีไฟฟ้า เราต้องจ่ายเองนะค่าไฟอ่ะ
Non si può nemmeno. Ecco.
ปู่เสียตั้งแต่ปีอะไรอะ2005แล้วอะ Quant'è 2007 2007ท่านใจดีมากเลย เหมือนพ่อนี่แหละพ่อก็ใจดีไม่ค่อยพูด Quant'è che quanto morte nonno papà?
2007.
Quanti anni ha?
2085.
ท่านเสียตอนอายุ 85 นะ ใจดีมาก La luce? โอ๊บระวังลูก Attento mascherina, ti fa sporco, ti fa bagna.
Si gira. L'altra è accesa però.
C'è poco? Sì, è accesa però sembra che è poco.
Accesa, la metti là dentro, questa dice Mauro che non si trovano più queste, allora magari la consiglio.
Accesa già.
Appoggiala solo e metti.
Come mamma non vedo luce?
Perché
Sei sicuro che è accesa?
Ma si vede che fa lampeggia.
Sì, c'era una piccola lucina.
ฝากติดตามมาดามป๋องอิตาลี ก็แม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ป๋องด้วยนะคะ ป๋องจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปวิดีโอค่ะ